การคัดเลือกบุคคลดีเด่นระดับจังหวัด ปีพ.ศ. 2567 ประเภทเกษตรตำบลดีเด่น นำเสนอโดยนางพิมพ์ใจ วงศ์อนุ ประวัติส่วนตัว นางพิมพ์ใจ วงศ์อนุ เกิดวันที่ 19 ธันวาคม 2526 อายุปัจจุบัน 40 ปี 3 เดือน ภูมิลำเนาตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น จบการศึกษาระดับสูงสุด ปริญญาโท สาขาส่งเสริมและพัฒนาเกษตร สมรสกับนายกฤษณะ วงศ์อนุ มีบุตร2 คน มีบุตรชาย1 คน เด็กหญิง1 คน งานรับผิดชอบระดับอำเภอได้แก่ งานสถาบัน กลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรหมู่บ้าน เกษตรกรปราดเปรื่อง Young Smart Farmer งานประชาสัมพันธ์ระดับอำเภอ งานตลาดเกษตรกร งานขจัดความยากจนและพัฒนาทุกคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ งานระดับตำบล ได้แก่ งานปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย ปลูกปอเทืองหลังนา เสริมรายได้ลดต้นทุน ภัยธรรมชาติ และจิตอาสา การประพฤติปฏิบัติตน ได้แก่ การครองตน การพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ ความพอดี ความพอเพียง และความพอใจ 2. การครองคน ความสามารถในการประสานงาน มีความสามารถในการร่วมทำงานเป็นกลุ่ม มีความสามัคคีในทีมงาน 3. ครองงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย มีความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แนวคิดในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่องานที่รับมอบหมาย และทำอย่างเต็มที่ เสียสละมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน ใฝ่หาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และเรียนรู้จากความผิดพลาด และจงอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่จงทำตัวเป็นดั่งน้ำครึ่งแก้วอยู่เสมอ ผลการปฏิบัติงานดีเด่นที่นำเสนอได้แก่ การส่งเสริมตลาดเกษตรกร ปัจจุบันนโยบายการพัฒนาการเกษตร นอกจากเกษตรกรจะมุ่งเน้นด้านการผลิตที่ดี การลดต้นทุนการผลิต และยกระดับมาตรฐานสินค้าแล้ว เกษตรกรส่วนใหญ่มีความจำเป็นต้องมีความรู้และทักษะในเรื่องการตลาด ตามแนวคิดตลาดนำการผลิต เพื่อให้ปริมาณการผลิตและความต้องการสินค้าเกษตร เกิดความสมดุลกัน เกษตรกรต้องผลิตได้และขายเป็น ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ เกษตรกร ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน มีช่องทางการจำหน่ายผลผลิต การเกษตร ผลิตภัณฑ์ สินค้าแปรรูป สินค้าหัตถกรรมที่มีคุณภาพ เกษตรกรกลุ่มเกษตรกร เรียนรู้พัฒนาทักษะด้านการตลาด พัฒนาตลาดสินค้าการเกษตร สร้างความเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืน สามารถพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองมาตรฐาน มีการสร้างเครือข่ายและยังมีแหล่งจำหน่ายสินค้า ตลาดเกษตรกรอำเภอบ้านไผ่ มีแหล่งจำหน่าย 4 จุด ดังนี้ 1. ปตท.ตำบลหัวหนอง ข้างๆสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ 2. บริเวณหน้าหอประชุมอำเภอบ้านไผ่ จุดที่ 3 อยู่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ตลาดสีเขียวในโรงพยาบาลอำเภอบ้านไผ่แห่งใหม่ ซึ่งแต่ละจุดมีการวางแผนทำปฏิทินตลาด การนำไปเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบที่สามารถนำไปขยายผลได้ 1. การจัดตั้งตลาดเกษตรกรอย่างถาวร โดยจัดตั้งตลาดเกษตรกรถาวร มีการรวบรวมกลุ่มเกษตรกรและคัดเลือกสินค้าเกษตร จัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการตลาด พร้อมจัดทำรายงานแผนผล การวางแผนการผลิต และการตลาดของตลาดเกษตรกร และมีการสร้างเครือข่ายตลาดเกษตรกร 2. ด้านการพัฒนาความรู้และศักยภาพของเกษตรกร มีการศึกษาวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์พื้นที่ สินค้า การผลิต และการตลาด จะทำฐานข้อมูลตลาดเกษตรกร ฐานข้อมูลสินค้าและยอดจำหน่าย และการพัฒนาตลาดเกษตรกรในระดับที่สูงขึ้น การใช้นวัตกรรมในการพัฒนารูปแบบ การบริหารจัดการตลาด หรือพัฒนาสินค้าให้มีเอกลักษณ์ หรืออัตลักษณ์ในเฉพาะถิ่น พัฒนาและปรับปรุงสินค้าให้มีความหลากหลาย มีคุณภาพและมาตรฐาน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลบ้านไผ่ จุดที่ 1 ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งมนหมู่ที่ 13 ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เป็นเครือข่ายสปก.ในด้านไร่นาสวนผสม โดยมีนางนิพาชัยชนะเป็นประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ งานขับเคลื่อนส่งเสริมพัฒนางานวิสาหกิจชุมชน ตำบลบ้านไผ่ มี2วิสาหกิจดังนี้ วิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลผลิตการเกษตรบ้านโนละม่อม ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่ม ได้แก่ปลาร้าแดดเดียว ปลาแดดเดียว ปลาร้าแดดเดียวผง ซึ่งกลุ่มนี้ตั้งอยู่บ้านโนละม่อม หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ.
2565 ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพ มีจำนวนสมาชิก 10 คน ประธานชื่อนางละเอียดมนขัง 2. วิสาหกิจชุมชนปลาร้าบองสมุนไพรบ้านหนองผือ เป็นวิสาหกิจแปรรูปผลผลิตของปลา จัดตั้งเมื่อปี 2564 วิสาหกิจชุมชนทั้งสองกลุ่มนี้ มีการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการทำงานในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปส่งเสริมพัฒนาให้เกษตรกรมีความรู้ทักษะ และความชำนาญในการแปรรูปสินค้าให้ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาด ช่วยวางแผน การแปรรูปให้สามารถมีสินค้าจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี เพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการหาจุดขาย สร้างมาตรฐานสินค้าคืออย.และ 4 บูรณาการความร่วมมือวิสาหกิจชุมชนเครือข่าย ทั้งในอำเภอบ้านไผ่และอำเภอใกล้เคียง เพื่อจัดหาวัตถุดิบในการแปรรูป และหาช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น รูปแบบเทคนิค และกระบวนการทำงานของวิสาหกิจชุมชน 1. การใช้รูปแบบส่งเสริมการเกษตร TNV System ได้เน้นการฝึกอบรม และการเยี่ยมเยียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้าใจการทำงานระบบกลุ่ม และการพึ่งพาอาศัยกันในพื้นที่ วิเคราะห์ชุมชน วิเคราะห์ตลาด และใช้จุดแข็งที่กลุ่มมีในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์สินค้า และกลุ่มเพื่อเพิ่มรายได้